พื้นที่หาดไข่เต่า เป็นแตงโมที่มีคุณภาพของผลผลิตที่ดี ลูกโต รสหวาน รสชาติหวานฉ่ำ กรอบแดง เนื่องจากปลูกในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชายทะเล ผิวดินอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุแคลเซียม โดยปีนี้เกษตรกรในตำบลนาปะขอ ในพื้นที่หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 8 หมู่ที่ 10 และหมู่ที่ 11 และหมู่ที่ 14 ตำบลนาปะขอ มีพื้นที่ปลูกแตงโมประมาณ 400 ไร่ ผลผลิตประมาณ 2 ถึง 2.5 ตันต่อไร่ โดยพันธุ์ที่นิยมปลูกคือพันธุ์เมย่าและพันธุ์ตอร์ปิโด นิยมปลูกเป็นพืชแซมในสวนยางพาราหรือปาล์มน้ำมันปลูกใหม่ ส่วนใหญ่เกษตรกรจะเช่าพื้นที่ สปก. ปลูก อายุเก็บเกี่ยวของแตงโมประมาณ 70 ถึง 75 วัน ซึ่งขณะนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้ว ผลผลิตแตงโมจะเริ่มออกสู่ตลาดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนมีนาคมของทุกปี และประกอบกับทุกปีตำบลนาปะขอจะจัดเทศกาลแข่งว่าว เป็นเทศกาลและประเพณีที่มีบทบาทสำคัญในการท่องเที่ยวในพื้นที่ ซึ่งแสดงถึงมรดกทางวัฒนธรรมอันยาวนาน กิจกรรมเหล่านี้เป็นโอกาสพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยว ที่จะได้ดื่มด่ำกับประเพณีท้องถิ่นและสัมผัสกับ บรรยากาศที่มีชีวิตชีวาในพื้นที่หาดไข่เต่า ริมทะเลสาบของจังหวัดพัทลุง และยังเป็นส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เช่น โรงแรม ร้านอาหาร และร้านขายของที่ระลึก นอกจากนี้ยังช่วยอนุรักษ์ศิลปะงานฝีมือและการแสดงแบบดั้งเดิม เพื่อให้คงอยู่ต่อไปสำหรับคนรุ่นอนาคตในท้องถิ่น กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานในวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สามารถบรรจุเข้าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงได้ในปีต่อไป และขอขอบพระคุณท่านรัฐศาสตร์ ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้ ขอบคุณครับ